สวัสดียามแลงพี่น้องสปองฝ่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พ่อแหลม มื้อนี้พี่แหลมมี่กับพ่อวัดก็อยู่กันที่ ทงนา พี่แหลมมี่กับพ่อวัดเองจ้าแม่นบ่จ้าพ่อวัด
แม่นครับ
จ้ามื้อนี้พ่อวัดมาเฮ็ดหยังจ้า
มาตัดหญ้าครับ เพราะว่าหญ้า มันรกเหลือเกินหญ้าเนี่ย
จ้ามื้อนี้มาตัดหญ้าจ้าพี่น้อง มาเบิ่งข้าวพี่แหลมจ้านี่พี่น้อง อันนี้ก็คือ ข้าวเจ้าหอมมะลิจ้า3ไร่เฮ็ดลงไปเนี่ย3ไร่ตอนนี้ก็คือได้2 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยแบบผสมผสานจ้ะจะเป็นสูตร 25.7 จ้ะพี่น้องก็คือจะมีฟอสฟอรัสจะมีไนโตรเจนจ้ะแล้วก็ จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพร้อมจ้ะพี่น้อง ซอยให้ต้นข้าวของเขานี่รากมันไปหาอาหารได้เร็วขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้ข้าวแตกกอได้ไวจ้ะพี่น้องอ่ะมาเบิ่งพ่อวัดกันต่อจ้ะ มื้อนี้พ่อวัดตัดหญ้าแล้วพ่อวัดก็จะมาเก็บนี่ล่ะจ้ะ เก็บผักเก็บมี4 ใบนี่ล่ะจ้ะพี่น้องไปกินกับอาหารแลงได้อย่างเจ้ากับพ่อวัด
ตอนนี้ได้เก็บผักกระถินครับ
ได้เบิ่งด้วยจ้าเนี่ย
เพราะว่าฝนตกแล้ว มันบ่มีแมง
ปาดผักกระถินตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องไปกินกับอันซุปหน่อไม้ส้มเนาะพ่อวัดเนาะ
จ้ะเพราะว่าปกติถ้ามันฝนบ่ตกบ่มีน้ำชำระล้างเนี่ย
จ้า จ้า
มันก็จะเป็นเพลี้ย
จ้า
ที่นี่ฝนตกประจำมันก็เลยบ่มีเพลี้ย
จ้า เอาสิกลับแล้วบ่จ้าเนี่ย
กินแก้ว เอานี่ไปไว้ก่อน
เตี้ยเอาพ่อวัดบ่บอกวิธีการใส่เครื่องตัดหญ้า
จ้ะ
ของพ่อวัดแน่เตี้ย
<laughs>
จ้าพี่น้อง
เดี๋ยวอันนี้วางก่อน
เมื่อนี้เกษตรบ้านนาพ่อวัดก็สิบอกวิธีการใส่เครื่องตัดหญ้าจ้าว่ามันใส่จังใดแน่สำหรับท่านผู้ชมที่อันบ่เคยซื้อเครื่องตัดหญ้ามาใส่เนาะบางท่านก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายใหม่ๆก็อยากซื้อเครื่องตัดหญ้ามาใส่เนี่ยจ้าพ่อวัดก็จะบอกวิธีจ้า จ้า พ่อวัดเครื่องตัดหญ้านี่เขาซื้อมาปีกายนี่เนาะ
จ้ะ
เขาซื้อมาในราคา 3,500จ้ะพี่น้อง
1,500
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง4 จังหวะจ้ะพี่น้องมาเบิง
เป็นเครื่องยนต์4 จังหวะครับ
เป็นเครื่องยนต์4 จังหวะเครื่องประมาณ แรง กว่าๆจ้ะพี่น้องประมาณ 1.3 แรงนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสีแดงจ้ะ
ขนาดว่าใหญ่เป็นไรครับ
ขนาดบ่ใหญ่ขนาดน้อยๆจ้ะพี่น้องแต่ว่า
แหล่กำลังดีครับ
ตัดดี ดีจ้ะเพราะว่าตัดดีเป็นตะนายจ้ะตัด เข่าดีดีอันนี้ก็คือใบมีด ที่ใช้ในการตัดหญ้าอันนี้จะเหมาะสำหรับการตัดหญ้าในไร่นาจ้ะ สำหรับพี่น้องที่อยากตัดหญ้าให้งัวให้ควายกินอันนี้ก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าตัดเรามันสิฟาดจากน้อยจ้ะเขาก็ต้องใส่ใบมีดอันที่เป็นกลมๆเนาะพี่น้องในการตัด อันนี้ก็จะเป็นแนวอันบังเศษของหญ้าเนาะเวลาเขาตัดหญ้านะจ้ะ
แม่นครับ
จ้ะเวลาเขาซื้อมา
อันนี้เป็นด้ามจับ
อันนี้เป็นด้ามจับสองข้างจ้ะพี่น้องด้ามจับสองข้างนี่ วิธีการใส่งานเนาะ
ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดสวิตช์
ตัวเปิดสวิตช์
เปิดปิดเปิดปิด
จ้า
ถ้าเปิดกดมาตรงนี้ครับ
จ้ามันจะมีปุ่มเนี่ยปุ่มมันขีดลงเนี่ยจะเป็นเปิดแม่นบ่
ตัว แมน
กลมๆจะเป็นปิดจ้า
แมน
อันนี้แม่นหยังจ้าบัดเนี่ย
อันนี้เป็นคันเร่งครับ
อันนี้คันเร่ง
ครับ คันเร่งจัดขึ้น
จ้าจับแบบนี้เนาะมันก็จะหมุนเปิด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 จ้ะพี่น้องมาเบิ่งเครื่องจ้ะพี่น้องตัวเครื่องเนาะสำหรับพี่น้องที่ซื้อมาใหม่ๆวิธีเติมน้ำมันก็คือว่าให้เติมน้ำมันมองเนี่ยจะเป็นเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์แม่นบ่พวัด
แม่นจ้ะ
ถ้าซื้อมาเนี่ยพี่น้องถ้าซื้อสีแดงเนี่ย ก็ใส่สีแดงตลอดเด้อแต่ว่าถ้าซื้อสีเขียวเนี่ยคือให้ใส่สีเขียวตลอดเป็นหยังวะเตี้ย การที่เขาใส่น้ำมันสีเดียวตลอดเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องตัดหญ้าได้ดีขึ้น มันสิบ่ห่างไว มันจะใช้งานได้โดนจ้ามองนี่เป็นหมองเติมน้ำมันจ้ะนี่อันนี้จะเป็นอันนั่นมองวัดน้ำมันว่ามันหอดใส จ้ะ เอาเติมใส่นี่ ตรงนี้เป็นหม่องใส่น้ำมันเครื่อง4 จังหวะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่อง4 จังหวะ เวลาไปซื้อน้ำมันเนี่ยต้องบอกเพิ่นว่าน้ำมันเครื่อง4 จังหวะ ขวดหนึ่งประมาณจากบาทเพราะว่า
ประมาณ100ครับ
ประมาณ100เนาะจ้ะนี่เขา
เฮาก็ ใส่บ่บ่อยครับ
จ้ะนี่
ใส่ปีละประมาณ2 เทื่อ
จ้ะ
เฮาก็มาเบิ่ง ว่ามันดำถ้าดำเฮาก็เทออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ครับ
จ้ะอันนี้คือเริ่มดำแล้วจะได้เปลี่ยนแล้ว
แมน อีกจักหน่อยก็เปลี่ยนครับ
จ้ะ
ประมาณปีละ2 เทื่อ
จ้ะเขาจะปิดฝานะเขาต้องตั้งตรงให้น้ำมัน มันจะอยู่แบบเอียงๆสิแม่จ้ะให้น้ำมันมันอยู่ประมาณเนี่ย แล้วเขาก็ปิดฝา
ให้น้ำมันล้นออกเองครับ
ให้น้ำมันล้นออกเองพี่น้องอย่าไปเติมเต็มเด้อเครื่องมันสิห่างไว้จ้ะ ให้น้ำมันมันอยู่แบบว่าให้มันอยู่แบบเนี่ยให้มันอยู่แบบเนี่ยให้มันหล่นลงออกเอง
คือว่าง่ายๆคือบ่ตะแคงเติมตลอด
จ้ะ
บ่ตะแคงเติมทั้งที่ไปเพราะว่าน้ำมันจะท่วมเครื่องครับ
จ้า มัน
ใส่ลักษณะนี้ให้มันล้นออกมาครับ
จ้าแล้วเขาก็ปิด
แล้วก็ปิด
จ้าอันนี้คือใกล้จะได้เปลี่ยนแล้วล่ะเพราะว่ามันเริ่มดำเนี่ยแล้วอันนี้เขาก็ซื้อมาได้ปีนึงแล้วเนาะจ้ะปีกว่าแล้วล่ะพี่น้องใส่ดี
แมน แมนแล้ว
ดีจ้ะซื้อมา 3,500แต่ว่ารุ่นนี้นะปีนี้ซื้อมาเพิ่นไปซื้ออยู่ 3,200จ้ะพี่น้องอันนี้ก็ใส่ง่ายจ้ะใส่งานง่าย
ใส่งานดีครับ
จ้ะ
ใส่งานดีมากเลย
ตอนซื้อมาที่แรกเนี่ยเพิ่นก็จะแถมอย่างว่าติเพิ่นแถมอุปกรณ์ตัวนี้จ้ะนี่
ตัวสะพาย
อุปกรณ์ก็คือสายสะพายจ้ะพี่น้องอันนี้จนว่าพุ่นน่ะกิ้วหมดแล้วพี่น้องเอ้ยบังพวัดขอดเราขอดอีกจ้ะพี่น้อง นี่ แล้วโตนี่เนาะมันจะดีที่ว่า มันจะมีตัวเกาะ1 2 3 4 5มันจะมีหาหูเป็นตัวเกาะพี่น้องถนัดเกาะบางใดก็เกาะได้เลยจ้ะหาหูเนี่ยเลือกเกาะเอาจ้ะพี่น้องเนี่ยนี่ละจ้ะ เอาต่อไปเพราะว่าจะสาธิตวิธีการสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
ในกรณีที่เครื่องเย็นครับเขาก็ เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนเป็น on ครับ
จ้ะ
เสร็จแล้วเขาก็มา เปิดโช้คครับ
เปิดโช้ค
เปิดโช้คตึ๊บเสร็จแล้วเขาใส่มือตรงนี้ครับ
จ้ะ
สอดเศษน้ำมันเข้าไปครับ
จ้ะ
มันจะมีอัน ที่มันเป็นยางครับเขาก็เย็บน้ำมันแล้วก็บีบบีบบีบครับบีบเพื่อให้น้ำมันขึ้น พอขึ้นแล้วเขาก็
สังเกตเบื้องน้ำมันจะแล่นขึ้นเนาะตรงนี้เนาะ
แมนจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ
นี่น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วจ้ะ เอาพ่อวัด ถ้าเกิดว่าพี่น้องเขาซื้อมาใหม่เนี่ยน้ำมันยังไม่แล่นขึ้นเนี่ย ให้จังใดเอาบอกพี่น้องเนี่ย
นี่ครับตรงนี้มันจะมียางครับ
มันจะมีหัวจุกยางตรงนี้เนาะ
แมน
ให้เขากดขึ้นแม่นบ่
แมนครับกดขึ้น
ปั๊มขึ้น
ปั๊มน้ำมันขึ้นครับ
จ้ะแล้วมันก็จะไหลขึ้นมาเองเนาะ
แมน
ให้สังเกตว่ามันไหลเต็มแล้วเขาจึงค่อยไปสตาร์ทเครื่อง
แมน
จ้า วิธีสตาร์ทเครื่องเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเอามือไปจับตรงเนี่ยจ้ะ
อย่าจับเครื่องครับมันห่อน
นี่ จ้าเอามือไปจับหม่องที่มันมีปุ่มให้จับนะพี่น้องตรงนั้นจ้ะ
ตรงนี้ครับ
มือซ้ายจับหรือมือขวาจับก็ได้แล้วก็อีกมือนึงมา นี่ดึงหม่องสตาร์ทแล้วก็สตาร์ทจ้ะพี่น้องมัน นั่น ข้างเดียวติดจ้ะ
พอติดแล้วให้เอา ลงครับ
อ้าว ติดแล้วให้เอาตรงนั้นลงจ้ะแล้วก็เริ่ม สะพายจ้ะปะเนี่ย
วิธีสะพายจะมีสองแบบครับ สะพายก็ สะพายธรรมดาครับ
วิธีสะพายมีสองแบบนี่คือสะพายธรรมดา จ้ะ
บ่ถนัดเขาก็ เอาตอนนี้ก็ได้ครับ
ก้มหัวก็ได้
แต่ว่าเพราะว่าบ่ถนัด
จ้ะ
ก็เลยใช้วิธีนี้
โอเค
ติดตั้งกับยากครับ ครับ ให้มันถนัด เสร็จแล้วก็เร่งครับเร่งเครื่อง ถ้าเป็นกรณีที่เครื่องมันฮ้อนอยู่เขาก็สามารถที่จะสตาร์ทได้เลยครับ โดยบ่ต้องเหยียบน้ำมัน
อ๋อ
โดยบ่ต้องเปิดโช้คครับ
ตรงนี้มันบ่เพราะว่า
แม่นจ้ะ
ถ้ากรณีที่เครื่องมันฮ้อนอยู่เราก็สตาร์ทได้เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้ะ นี่ก็เป็นวิธีการใช้ อุปกรณ์ในการตัดหญ้าก็คือเครื่องตัดหญ้าแบบง่ายๆจ้ะพี่น้องวันนี้พี่แรมมี่กับพ่อวัดก็มาสอนวิธีการใช้เครื่องตัดหญ้าแบบง่ายๆจ้ะพี่น้องเอา วันนี้พ่อวัดเขาก็ไปเก็บ ผักต่อจ้ะพี่พ่อวัดจ้ะ
โอเคจ้ะมื้อนี้เพราะว่าอาจจะ เหงื่อไหลไข้หน่อยจักหน่อยครับ
จ้า
เฮ็ดงานเบิดมือครับผม
เอาพ่อวัดวางเครื่องตัดหญ้าไว้จ้ะปะเนี่ยบัดนี้ มาเก็บนี่ล่ะจ้าพี่น้องมาเก็บยอดบักอื้อจ้า กำลังงามพี่น้องเอ้ยจ้านี่กำลังเป็นดอก เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากน้อยๆจ้าพี่แรมมี่ก็ปลูกไว้นะจ้า อ๋อพ่อวัดเขาเก็บดอกบักอื้อ ไปลวกกินมื้อแลงจ้า
ใส่เอาจังไดวิธีเก็บ
เอาอ่อนๆนี่ไหมพ่อวัดนี่ดิ
เรื่องเก็บผักเก็บมีเนี่ยพ่อวัดบ่ถนัดพ่อวัดเป็นนั้น
พ่อวัดเอา
ใส่แรงงานอย่างเดียวครับ
เป็นผู้ถ่ายกล้องให้บัดนี้เอา
โอเคจ้ะ คือหลายแต่จ้า
นี่จ้ะ
กินเหมือนปะน้อมาเนี่ย
เป็นหมากเราก็มี
งามแท้ มานากับบ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง
บ่อึดแนวกินดอกจ้า
น้าพวัดกับน้าพี่แหลมนี่บ่ได้ใส่สารเคมีครับ ทุกอย่างที่เป็นของกินก็สบายใจครับผม พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงหลวงพ่อเทศครับเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นทำวัดครับอยู่ใกล้วัดครับผม <laughs>
น้าอยู่ใกล้วัด
หลวงพ่อเรา
คนก็อยู่ใกล้วัด
พาญาติโยมทำวัดแรง
พ่อวัดท่านี้ก็พอกินแล้วล่ะจ้า
พอแล้ว แมน
จ้าพี่น้องพี่แลมมี่ก็ปลูกผักแบบไร้สารจ้าก็คือเฮาเน้นการปลูกผักแบบอินทรีย์จ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่แลมมี่ก็ได้แล้วจ้านี่ก็คือผักไปกินแลงจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ตัดหญ้าพ่อวัดก็ตัดหญ้าได้หลายเติบแน่แล้วล่ะจ้ามื้อนี้เกษตรบ้านนาเฮากับพาพี่พาน้องมาเรียนรู้วิธีการใส่เครื่องตัดหญ้ากับพ่อวัดจ้า อาจ้าพ่อวัดมื้อนี้เฮาก็ลาไปก่อนเนาะจ้า มื้อใหม่มื้อหน้ากะมาพ้อกันกับทีมงานอีสานรีวิวคือเก่าพี่น้องจ้าก็จะเป็นตอนเป็นตอนไปจ้าพี่น้องเนาะจ้าพ่อวัด ลาท่านผู้ชมนะจ้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามรับชมอีสานรีวิวโดยดีตลอดมาครับเพราะว่าจะเป็นคลิปงัวคลิปควายคลิปเกี่ยวกับการเกษตรหรือว่าคลิป อื่นๆครับ กับ พี่น้องเขาก็ให้การติดตามอย่างเป็นตาดีใจครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับมื้อนี้
จ้า
ลาก่อนเนาะ
จ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
เสียงแคนแววดัง เพลินฟังเสียงกบเขียดร้อง วิหกนกกากึกก้อง เป็นทำนองของเพลงบ้านป่า ลมพัดไหวโบ โยกไผ่โอนเอ็นไปมา ต้นข้าวเขียวเต็มพื้นนา เขาว่าสวรรค์บนดิน